อ่าขณะนี้นะครับเราก็ได้มาอยู่ชายหาดกันแล้วนะครับหาดพัทยานะครับหาดจอมเทียน ซึ่งวันนี้ หาดพัทยามีการจัดการแข่งขันเจ็ตสกีนะครับแล้วก็ เอ ที วี ทางด้านฝั่งนู้นนะคะ และตรงจุดที่เรามานี่นะครับ ก็จะเป็นชายหาดที่นั่งเล่นน้ำกัน พวกเรามานั่งพักผ่อนกันนะครับบนชายหาดจะสังเกตได้ว่าพวกเพื่อนเราสลบสลายกันอยู่ตรงนู้นนะคะ ดูสภาพแต่ละคนสิคะ อีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวพวกเขาก็จะลงมาเล่นน้ำกันแล้ว นะคะสภาพแต่ละคน ไหล และมาถึงตอนนี้ตัวผมเองอดใจไม่ไหวแล้วครับที่จะจะสัมผัสบรรยากาศน้ำทะเลเพราะเนื่องจากว่าเป็นที่ที่ไม่ได้มานานแล้วเลยอยากจะลงว่ายน้ำทะเล งั้น บ๊ายบายไปเล่นน้ำกัน